อ่ะ คลิปนี้เราจะใช้ ญาณมุนีนะคะญาณมุนีนาคราชนะคะในการเปิดดวงนะคะอ่ะ ช่วงนี้ขอสื่อสารกับองค์ปู่องค์ย่านะคะคนที่มาเจอคลิปนี้ ขอให้องค์ปู่องค์ย่านะคะดึงเฉพาะคนที่เป็นลูกหลานเฉพาะคนที่ศรัทธาเฉพาะคนที่เป็นสายพญานาคถ้าใครไม่ใช่ขอให้เขาเลื่อนผ่านนะคะนี่คือพลังงานของ ลูกหลานพญานาคนะ ใครคิดว่างมงายเลื่อนผ่านได้เลยนะคะอ่ะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาครั้งแรกนะคะทำความเข้าใจกันก่อนเนาะการเปิดไพ่ของมี่อาจจะใช้เวลาประมาณ น่าจะถึง10นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะคัดเฉพาะคนที่ใช่เข้ามาเท่านั้นค่ะถ้าคุณคิดว่ามันนานนะคะคุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเราจะไม่ได้เปิดแบบ2นาที3นาทีนะคะน้อยมากที่มี่จะเปิดนะคะอย่างมากก็คือ อย่างน้อยสุดๆเลยก็คือ ไม่ถึง3นาทีนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเลยนะคะจะเลยจะเกินนะคะจะถึง10นาทีด้วยซ้ำเนาะเพื่ออยากให้ทุกคนที่เข้ามาฟังเนี่ยนะคะได้กำลังใจแล้วก็การขยายนะคะคำของ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารเพราะฉะนั้นไม่ได้อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังเพื่อที่จะบอกว่าคุณจะรวยคุณจะรวยคุณจะรวยคุณจะมีโชคลาภแต่อยากจะให้คำแนะนำเนาะอยากจะให้กำลังใจนะคะ ได้แนวคิดกลับไปแล้วกันเนาะอ่ะมาดูกันนะคะคือพูดยาวมากนะคะนี่ก็จะ2นาทีแล้วใครที่ฟังอยู่ก็ ขอให้ใช้ความอดทนนะคะคุณได้แนวคิดจากแต่ละคลิปของมี่แน่นอนถ้าคุณตั้งใจฟังนะคะมาดูกันว่า ไพ่5ใบแล้วกันนะคะว่าองค์ปู่องค์ย่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะกับลูกหลานพญานาคนะคะอยากจะแนะนำอยากจะบอกต่ออยากจะอวยพรนะคะอยากจะ เตือนอะไรไหมนะคะฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ บางคนได้คำตอบจากไพ่เลยก็ได้นะคะไม่ต้องมาเสียเงินนะคะการเปิดไพ่ของมี่คือเอาคนที่ ฟังจริงๆแล้วก็ไปปรับใช้พอนะคะหลายๆคนเข้ามาแล้วเอาบอกตรงๆว่าค่าครูมี่ก็แพงนะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนมาเสียตังค์อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังฟรีกันแล้วกันเนาะฟังฟรีแล้วก็แชร์ออกไปแค่นั้นเป็นกำลังใจสนับสนุนคลิปให้มี่ก็พอเนาะนะคะ ถ้ากำลังไม่พอไม่ต้องไปยืมไม่ต้องไป ดิ้นรนในการหาค่าครูมานะคะฟังเป็นแนวทางแล้วก็ไปปรับใช้ก็พอเนาะนะคะเราไม่ได้อยากได้ปัจจัยของคนที่ ถามว่าเราต้องการเงินไหมเราต้องการค่ะแต่เราไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องเนาะถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะฟังฟรีแล้วไปปรับใช้ก็พอนะคะ โอ้ คนที่มาเจอคลิปนี้ไพ่เทวีขึ้นมานะคะไพ่ผู้หยั่งรู้นะคะไพ่คนมีญาณคนมีสัญชาตญาณบางคนเข้ามาเนี่ยมี่บอกเลยว่า สายญาณพญานาคอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่มัน ปัจเจกนะคะเรื่องที่นานาจิตตังนะคะไพ่เทวีขึ้นมาไพ่ของคนที่มีญาณหยั่งรู้ความสามารถพิเศษมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษถ้าใช่บอกใช่ถ้าไม่ใช่ไม่ก็บอกว่าไม่นะคะคนที่ เป็นครูบาอาจารย์คนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคนปฏิบัติอยู่แล้วนะคะคนพูดง่ายๆเป็นคนมีองค์ มีครุภายในนะคะอันนี้คือ อยากจะสื่อสารนะคะในสิ่งที่มี่สื่อสารได้นะคะถ้าพูดไม่ถูกจริตก็ต้องขออภัยด้วย คนที่มาเจอคลิปนี้หลายๆคนนะคะมีเซนส์ถามว่ามีสัมผัสที่6นะคะบางคนมีมันแวบมันแวบมันแวบมันจะใช่ไหมนึกหรือคิดอะไรหรือฝันหรือได้ยินเสียงนะคะ จะใช่หรือไม่ใช่คุณมีนะคะแต่จะมีมากมีน้อยนั่นขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้มันชัดเจนคุณต้องปฏิบัตินะคะไพ่ใบนี้คือคนที่มีของเก่านะคะมีของเก่าอยู่แล้วเนาะนะคะไพ่ใบต่อมาค่ะไพ่ใบนี้ธนู7คือคนที่มีความรู้ความสามารถความพยายามนะคะคนที่สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาได้ด้วยตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากใช้ความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะเชื่อว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้แล้วฉันจะฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้นี่คือตัวตนของคุณนี่คือพลังงานของคุณนะคะถ้าใช่บอกใช่ถ้าไม่ใช่บอกไม่ใช่นะ พลังงานของคนที่เจอปัญหาเข้ามาถามว่าหนักไหมหนักแต่คุณสู้ด้วยตัวคุณเองอะคุณยืนด้วยขาไพ่ใบนี้คือยืนด้วยขายืนด้วยลำแข้งของตัวเองเป็นผู้หญิงเก่งนะคะเป็นผู้หญิงเก่งแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือคนเก่งเหมือนกันหรือคนที่เป็นผู้ชายแล้วมาฟังคลิปนี้คือคนที่มีแฟนมีแม่มี คนรอบข้างนะคะที่เป็นผู้หญิงเก่งให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนะคะหรือ เป็นเขาเรียกนารีอุปถัมภ์มีคนช่วยที่เป็นผู้หญิงอยู่ข้างหลังเรานะคะเพราะฉะนั้นได้ผู้หญิงเก่งนะคะแล้วคนที่มาเจอคลิปนี้ก็คือผู้หญิงเก่งนะคะเป็นผู้หญิงเก่งอยู่แล้วเนาะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมา ท้าววิรูปักษ์ขึ้นมานะคะองค์ปู่วิรูปักโขนะคะคือในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะการต่างประเทศนะคะจะดีเนาะการติดต่อสื่อสารนะคะในเรื่องของการเงินการงานจะดีมากนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากนะพลังงานของบางคนอยากจะเดินทางต่างประเทศนะคะติดต่อกันต่างประเทศสื่อสารต่างประเทศนะคะมีโอกาสได้เดินทางหรืออาจจะมีคู่นะคะมีแฟนมี ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นต่างประเทศนะคะให้ความสนับสนุนมีสายเปย์ ใครที่สมัครงานไว้มีโอกาสที่จะได้งานสูงมากนะคะจะได้งานสูงมากนะคะจะมีถ้าโสดอยู่จะมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุเหนือเยอะกว่าเราอะเข้ามานะคะมีคนสนับสนุนในเรื่องของการเงินการเงินดีมาก ไพ่ดีทุกใบมีบอกเลยคนที่มาเจอคลิปนี้ บูชาองค์ปู่ศรีสัตนคราช คนที่มาเจอคลิปนี้เกิดวันพฤหัส นะคะคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนในเรื่องของการงานมี่บอกเลยการงานการเงินคุณจะ มีคนหนุนคนจะมีคนช่วยเหลือนะคะไม่ต้องห่วงเลยงานที่สมัครไว้มีโอกาสได้เห็นไหมเนี่ยพลังงานดีมากนะพลังงานใบนี้นะคะมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ปู่ด้วยนะคะเหมือนถึงว่าท่านเข้ามาสื่อสารนะคะคุณอาจจะต้องเดินทางหรือคนที่มาเจอคลิปนี้อาจจะฝันเห็นพญานาคสีเขียวนะคะอาจจะฝันเห็นพญานาคสีเขียวหรืออาจจะฝันเห็นงูเห็นพญานาคสีใดก็ตามแต่เน้นย้ำเลยชัดอาจจะเป็นสีเขียวนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปขอพรไปไหว้พญานาคไม่ใช่แค่ปู่ศรีสัตนคราชนะคะทุกสายเลยนะคะช่วงนี้เนาะนะคะก่อนเข้าพรรษามีโอกาส ไปขอพรท่านเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไพ่ใบต่อไปไพ่ใบสุดท้าย หน้ากลายเป็นหินนะคะไพ่ใบนี้คือคนที่มาเจอคลิปนี้ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ทำธุรกิจออนไลน์บางคนทำธุรกิจสีเทาใช่ไหม <laughs> นะคะธุรกิจออนไลน์จะปังธุรกิจสีเทาจะปังไม่ได้ให้งมงายนะคะหรือการเสี่ยงโชคคุณจะมีเงินเข้ามามีเงินหมุนเวียนนะคะการเงินของคุณจะมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกให้คุณบริหารจัดการให้ดีมีเข้ามาได้มีจ่ายออกไปนะคะการเงินดีนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง5ใบคือพลังงานที่ดีมากค่ะนะไม่ใช่ไพ่เสียเลยสักใบแล้วเป็นไพ่สนับสนุนในเรื่องของการงานกับการเงินจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือขออีกสักหนึ่งใบนะคะปู่ย่าอยากจะ บอกอะไรอีกสักหนึ่งใบมีเวลาอยู่นะคะวู้ไพ่ดีมากมีโอกาสไปกราบไหว้หน่อยนะคะสายพญานาคนะขนลุกจริงๆนะคะปู่ธนมูลนคราชไพ่ใบนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะพลังงานใบนี้คือคนที่ จะทำงานในเรื่องของการติดต่อสื่อสารงานการบริหารนะคะแม้กระทั่งไพ่ใบนี้ขึ้น ไพ่ใบนี้นะคะในเรื่องของงานประจำงานข้าราชการงานที่แบบว่าในเรื่องของหน่วยงานรัฐนะคะจะปังนะคนที่มาเจอคลิปนี้ระวังแค่เรื่องของ นักความใจใหญ่ <laughs> ไพ่ใบนี้ให้ระวังในเรื่องของความใจใหญ่ใจโตนะคะใจหน้าใหญ่ใจโตแล้วกันนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายนะอย่าฟุ่มเฟือยนะคะเก็บหอมรอมริบถ้าคุณเก็บหอมรอมริบคุณจะมีเงินเก็บเยอะมากนะคะไพ่ใบนี้เนาะนะคะปู่ธนมูลก็คือคนวันศุกร์นะมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ด้วยนะคะพลังงานใบนี้มี่บอกเลยว่าปู่ ศักดิ์สิทธิ์มากไปมาแล้วนะคะไปมาแล้วนะคะนี่แล้วก็มีไปมาตลอดนะคะคือปู่ศรีสัตนคราชมี่บอกเลยว่าปังจริงนะคะอันนี้คือ2องค์ที่มี บูชาที่เคารพมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งที่คุณเคารพบูชาแม้กระทั่งปู่วิรูปักษ์นะคะเนี่ยคุณต้องมีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคนที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะคุณต้องทำงานด้วยนะไม่ใช่แค่มีบอกว่าจะดีจะดีจะดีแต่คุณอยู่เฉยๆไม่คือคุณทำของคุณอยู่แล้วมีเชื่อว่าคุณทำของคุณอยู่แล้วเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นคือคุณพยายามของคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปู่ย่าอยู่สื่อสารคือลูกรักคือลูกหลานนะคะทำไปที่เหลือเดี๋ยวปู่ย่าจะช่วยคุณเองนะถ้าใช่รับคำทำนายถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ